ອ່າ ຕົວນີ້ຈາກກອນແມ່ເຫຼັກເນາະ ຈະເປັນ ອ່າ ເປັນກາວກັບ N C ເນາະ ຈາກນັ້ນອອກມາ ອ່າ ປຸ່ມກົດ ປຸ່ມກົດຈະເປັນພຸດກັບກາວເນາະ ຕົວທີສາມ ຕົວນີ້ຈະເປັນ ອ່າ U P S ອ່າ ບັດນີ້ເຮົາຕໍ່ buzzer เนาะ ຕໍ່ buzzer นี่เราก็จะต่อจาก อ่า กอนแม่เหล็กเลย ก็คือเอาบวก บวกหันมาพ่วงเนาะ พ่วงบวกเข้าไปใส่กับคอมเนาะ ใส่กับคอม จากนั้นให้เอาลบจาก buzzer หันมาเข้ากับลบของไฟเนาะ จากนั้นเอาสีแดงหันมาใส่กับ N C อ่า โอเค เวลาเรากดเปิด เห็นบ่ มันจะหน่วงหน่อยหนึ่ง แล้วมันก็จะเตือน เวลามันอัดบ่จำเนาะ อัดบ่แจบ ถ้าเวลาอัดแจบปึ๊บ มันก็จะมิด อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้